สวัสดีครับพวกเรา 101kg วันนี้นะครับพวกเรามา
สวัสดีครับ 101kg
reaction เพลงใหม่ของน้องๆ 4EVE นะครับ ชื่อเพลงว่าคิดคิดครับ Let me know
Let me know yeah
ได้ข่าวว่าเป็นเพลงช้าใช่ไหม
ใช
ได้ข่าวด้วย
่
ได้ข่าวเลย
แต่ว่าหลบ spoil กันยิ่งกว่า
ก็เลยต้องรีบอัดถึงแม้ว่าวันนี้จะแบบไม่ค่อยเหมาะ
ใช่
วันนี้
อาจจะมีเสียงดนตรีไทยเข้ามาเพราะว่าเรา
ใช่
ใช่
อยู่ในพิธีการ
เพิ่มความเป็น traditional ของไทยแบบ
ใช่
ไม่ต้องตกใจ
ว่า เรารักเพลงไทยเหมือนกันอันนี้เราก็รักเพลงไทยเหมือนกัน
โอเค
เป็น T-pop แบบหนึ่ง
โอเคงั้นเรามาเริ่มดูกันเลยไหม
เริ่มเลยครับ
โอเค
Let's go Let me know
โอ้โหสวยมาก
นั่นเอง
เหมือนประติมากรรมเวอร์
ขอบอะไร
ใช่ แฮนน่าอีกแล้วแฮนน่าเปิด
อืม
อ๋อ
ว้า
เฮ้ย
มาริโอเหรอ
วมาริโอมาริโอใช่ปะมาริโอ
ใช่
นางรักพี่ชนสุด
แล้วให้หน้าเปิดอีกอะ
เลมอนเหรอ โอเค
ไป
ๆโอ้ยน้องฝ้ายสวยมากเพลงนี้
เออ
ใช่แต่เพลงนี้แบบขึ้นมากสวยมาก
สวยมาก
โดนไล่
ว้าว
ขโมยเหรอ
ใช่
โอ้
อืม
สายตา มันเวอร์เกินคุณนะ เต้น
เออ
อุ้ยอันนี้คือคิดแบบไหน
เอวหวานมาก
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
มาตัวเล็กมากอะ
ยั่วมาก
อุ้ยท่าแบบเลิศนะ
ขอท่อนฮุก
ท่าดีมาก
อยากเห็นท่าเต็มๆเลย
ให้ feel แบบว่าเพลงประกอบละครมาก
เรื่อง
นั้น
มีเขาเปลี่ยนนะ
สิ่งเล็กๆว้าวยังมีแรปด้วยเลิศ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเลยเหรอ
เอ้ยหลบสายตาเลยหลบสายตา
ฉันก็ไม่ได้ชอบแกสักเท่าไหร่หรอก
ว้าว
คือหมายความว่าไงอ่ะการ์ดพวกนี้
สาวซึน ไปทาโร่หรือเปล่า
อุ้ย eye contact ดีทุกคนเลยเนาะ แล้วหน้ามือแล้วเหรอ
คิด
มันเป็นความแบบคนๆอ่ะ
อุ้ย know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
อุ้ย มาริโอแสนดีมาก
คิด
อันนี้คือไม่
อยากโดนต้นหมากจิ้มตาว่ะ
มาแล้วอุ้ยเขาส่งต่อนะ
อุ้ย
อุ้ย
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
ไม่ส่ง เออ
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า คำว่าที่เธอยังเก็บไว้ให้ฉันฟังเธอนะ
แม่เปียดื้อ เหมือนอวตาร เชื่อมจิตเหรอ
ก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเองทำไม แค่กระซิบเบาๆถึงความรู้สึกลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ
เสียงพี่ไม้
Just say you love me, say you need me ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้
ตัวลิน อ๋อฉ่ำมาก
ปวดบับ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เฮ้ย
เนื้อเพลงจำง่ายมากเออเนื้อติดหูมาก
เอ้ยแต่เนื้อติดหูจริงนะ
อุ้ย
ใกล้เกินพี่ชน
อุ้ย
ว่าใจ
เจอแบบนี้ไม่คิดได้ไง
คิดฉันคิด
โอ้
ไม่
แค่คิดมัน
อาย
ถ้าเธอรู้สึก
อุ้ย
โอ้โหเล็บ
แบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
โอ้โหเล็บ
อุ้ย
อุ้ยสวยมาก
นึกว่าอะไรบอย
รู้สึกอยู่ในหน้าอกไงไม่รู้
ดีมาก แล้วสุดพี่ชนคิดว่าไงเนี่ย
คือแต่ละคนก็เป็
พี่ชนเฉลยยัง
นตัวละครของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่า
อืม
มาริโอก็คือ take care ทุกคนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ชนเจ้าชูหรือเปล่าว้าว
เอ อ
จบแบบไม่จบ
จบไม่จบ
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
จบแบบไม่จบ
เหมือนท่ามึงเลยอะท่าจบอ่ะ
ดูท่าดูท่าก่อน
Baby let me know now
เออ
ว่าใจเราไม่ต่างกัน
อุ้ยแต่ mood โทนสีชุดดีมากเลยอะ
อยากทำชุดนี้ใส่เลย
เอา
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 ไม่ไม่ถึงว่าถ้าทำ
อุ้ยชอบนะแบบ
cover อะไรอย่างงี้
ครีมชมพูแดงเหรอ
แดงแบบเบอร์กันดี
โอ้ชอบท่าเต้นอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนพูด
อีกแล้ว
เหมือน ยังไม่ได้ดูนะยังไม่ได้ดูนะจ๊ะแต่ว่าเหมือนเห็นว่ามันมี performance แล้ว
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มีแล้วลอง search ดูไหมหรือว่าอยาก
ไม่ มีไลฟ์แล้วด้วย
ใช่
ก็ดู
ใช่
ในวันนั้นเลย
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่ที่เราแบบเพราะว่าเราอะหลบพยายามหลบมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ย
เออเพราะว่าคลิปนี้มันก็จะยาวนิดนึงเพราะว่าเราจะดู performance ด้วย
เพราะว่าเวลาเราเลื่อนเลื่อนในแพลตฟอร์มอื่น
เขาขึ้นที T-pop กันเลย
จ้านี่ไงมี
T-Pop
ๆเพราะว่า
T-Pop
ดูเลยปะ
ขึ้นตั้งแต่
แล้ว
ดูเลยปะดูเลยไหม
วันที่ปล่อยเลย
ดูเลยไหม
ดูเลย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 
งั้นเราไปดู T-Pop Stage กัน
ดูเลย งั้นไปดู T-Pop Stage เพิ่มเติม
ต่อเลย
โอเค
เลย
เราจะได้ดู performance กันเพราะว่าท่าเต้นค่อนข้างยั่วทีเดียว
เพื่อความอัตถะ
แต่ชุดสีฟ้าดีอ่ะมันเป็นโทนที่ไม่แบบไม่ค่อยเห็นในไทยเนาะ
ท่าเต้นแบบว่า ที่สุด
ก็เลยเรื่องอวตารอะพยายาม
มันมีเบียร์ข้างหลัง
แม่เปียดื้อเชื่อมสัมพันธ์
ตอนแรกนึกว่าแบบ
เชื่อมจิต
เราดูนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีเดียวโอเค
นึกว่านั่งแบบว่า โอ
อ่า
แต่เราไปดูไลฟ์กันนะครับที่
เคโอเค
T-Pop Stage
T-Pop Stage วันที่8 สิงหาคมไป
อ่ะอายน้องฝ้าย
ก็คือปล่อยวีแล้วก็ขึ้น stage เลย
วันนี้
จริง
เราหลบ
ชุดสวยทุกชุดเลยอะ costume ดีมาก
เหมือน stage เป็น comeback ป่ะน่าจะเป็นประเพณีแล้วป่ะ
สวยมากคือคอนเซ็ปต์เพลงนี้คือแบบดีมากสวยมาก
mood สีดีทั้งคู่เลยอะทั้งฟ้าทั้งชมพูเลยอะ
เอาจริงก็คือทำถึงทุก
เอ้ย
comeback นะถือว่าแบบ
ครีม
ผลงานบ่อย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำถึง
stage ยิ่งใหญ่เลยขนาดเนี้ย
ฉาก
เวอร์มาก
ความลงทุน
ทีมพร้อมขยันเกิน
อุ้ยแต่ไฟ
อืม
ไฟ
สวย
ฟ้าน่ารักมาก
สวยมาก
ใช่ ฟ้าแบบว่า
charming สุดๆ
คือออร่ามามากเลยตอนเนี้ย
ปังมาก ว้าว
ก็เปิดเหมือนเดิม
ลงทุนเนาะแบบ
แล้วผมสีน้ำตาลนะจ๊ะ
เหมือนขนเขาใหญ่ไปไว้ในสตูอะ
เขาใหญ่
ชอบ
ความรวยนาฏมันดูแบบ
ใช่ คนไม่เข้าใจ
อืม
อ่าไหนลองนิ่งให้ดูหน่อยสิ
เออ
นางพญามาก
<laughs>
Baby could you please tell me why
พอเมื่อกี้ร้องว่า
ไม่รู้
นี่
สวย
อืม
สวยมาก
มาก
อุ้ย สกินคลาส
พันผมยาวแล้วอ่ะ
ผมใคร
เดี๋ยว
ว้าว
ชุดดีมาก
ชุดสวยอะแต่ชอบท่าเต้นมากดี
จริง
ๆดูจบเรามา challenge เลยปะ
เลยเหรอ challenge เลย
เลยเลยลงเลย น้องอาร์ตแบบว่าเป็นสาวมาก
T-Pop ช่วงนี้ใช้นิ้วก้อยกันเยอะเนาะ
อืม
มีความหมายอะไรหรือเปล่า
สัญญา เออ
อืม
มารับครับเพลงนี้
เอ้ยเอ้ยขอผีเสื้อโอเค
เออแต่จะบอกว่าแบบอ c เซสซอรี่ส่วนใหญ่ที่เห็นช่วงหลังเป็นแบบผีเสื้อค่อนข้างเยอะมากเลยนะ4EVE
ก็มี เรื่อง Butterfly Effect หรือเปล่า ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
ทฤษฎีลูน่า
ถูกต้อง
อย่าไฟ
แล้วไฟมาลองสองคนนั้นไปแล้ว
อืม
Two for Eve Around the World
All rounder สุด
เอ้ย
เออ
เอ้ย
คิดแค่ไหนยังไงก็คงจะไม่ต่าง
เออ
ๆเออ
ยั่วมาก
อืมโจลิน
สู้ๆนะ
<laughs> ฉันจะต้องไปลงตำแหน่งไหนในรอบเนี้ย
เออ ก็เหมือนเดิม
พันคือยั่วยวนมาก
แล้วถ่ายข้างหลังทำไม
อุ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนชุดหรอ
โอ้
นั่นไง
มันก็รู้ transition สวยมาก
เพื่อนรู้ transition แบบเปลี่ยนชุดเหรอ
เวอร์สุด
แต่เมื่อกี้ทำดีมากนะ
ๆโอ้ย
อุ้ยแดงข้างล่างคือผมต่อกัน
เอาวันหน้า
สีสวยอ่ะ
อ๋อเนี่ยโจเลน
อันนี้คือแมงกะพรุนที่กินสาหร่ายสีน้ำเงินปะ
อืม
สุดแมงกะพรุนไฟสุด
ว้าว
ความเล็บอะ
ๆโอ้
โอ้ย
คนลุกจริงว่ะ
ท่อนบริด
ใช่
แล้วเปลี่ยนคีย์แบบไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนเลย
อืม ท่าดีอ่ะ อู
สวยมากเพลงนี้สวยมาก
ขอบคุณที่ไม่เปลี่ยน blocking ทุกวินาที
ว้าว แต่สวยมากๆสวยมาก
เออมาละ
ๆจบแบบไม่จบ
ไปไง
จบ
สามสี่
จบ ไม่จบ ยังไม่จบ
แน่นมาก
จบแบบไม่จบ ไม่จบ
โอเค พอไหม
ไม่ดูหน้าก่อนดู
อะไร
Ending Fairy
Ending Fairy
Ending Fairy ทุกคนมาทุก
ก่อน
ทุกคน
คน
ทุกคน
ครบ
เอ้
เออ
ย เอ้
เอ
ย
ดีมาก อ่าปิดอุ้ย
สวยมากอ่ะโอเคงั้นเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้าเนาะเราขอให้พูดเรื่องเพลงก่อนละกัน
สวยมาก ทุกคนสวยมาก อ่ะ
ในฐานะครูเพลง
พูดเรื่องเพลงก่อน
ไม่มีสติแล้วแต่ว่าไอ้ช่วงที่เปลี่ยนคีย์แบบไม่ตกใจเลยอ่ะ
นี่ ใช่
มันแบบค่อยๆมาแบบ
คือ
เออมันต่อเนื่องโดยจะแบบว่า
ไม่สะดุ้งหู
เออไม่สะดุ้งหูแต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่มันไม่สะดุ้งจนไม่ว้าวนะมันว้าวตรงที่มันแบบเออเปลี่ยนแล้วอ่ะแบบ
ใช่
มีความเนียนและการไล่ระดับข่องมัน
ใช
ท่อน bridge ดี
ดี
แบ่ง
มันเลยไปเชื่อมไปอีตรงเปลี่ยนคีย์ด้วยแบบ
มาก เราเป็น bridge แบบว่า drop
ดอกบีด
bridge แบบ beat หายแล้วก็แบบค่อยๆ
อืม
บีทนี่คือตรงไหน
ขึ้น
ใช่
ท่อนที่น้อง
ก็
แฮนนาร้อง
คือตรง
มี
ที่ดนตรีมันมั่ว
ไม
มา
ไป
ไมฮันน่า
แฮนนาก่อนแล้วก็ไม
ไมก่อนไม
ก่อนเนาะ
ฮันน่าโจลีนแล้วก็น้องอาร์ตสี่คน
อ่า
เพื่อนอยากจะบอกว่า
ตอนบิด
บีทก็ดีนะแต่ว่าตรงไหนนะ
แต่ว่าท่อนไหน
<laughs> ขอบคุณนะคุณนะ
อยากรู้เรื่องเข้าใจได้เข้าใจได้
แล้วก็เพลงนี้สลับ position นิดหน่อยเพราะว่าเอา
ใช่
เน้น feeling
ตอมกับโจลินไปแรป
แรปร้อย
เขาแรปอยู่แล้วก็ไม่ใช่หรอ
จริงๆอ่ะน้องๆเป็น all rounder กันอยู่แล้วแต่ว่าเพลงนี้เอาสองคนนี้ไปแรปหลักแล้วก็เอา
อ่า
ฝ้าย
น้องฝ้ายไปร้องแล้ว
ซึ่งสวยมาก
เออพูดถึงเพลงเนี้ยฝ้ายคือแบบว่า
เพลงนี้ฝ้าย charming มากสวยมากคนอื่นก็
ช่
ขนาดรวบอ่ะ
สวยนะ
ใช่
แต่
ขนาดรวบยังรอดเลยอ่ะ
ฝ้ายแบบสวย สวยแบบสวยมาก
พอรู้สึกว่าทุกค่นแบบพอโตขึ้นนะเขา
ำใช
เออเริ่ม
มีเสน่ห์ของแบบ
ใช
แบบ
ความเสน่ห์ของแบบ
่
charming
เออความแบบสุข
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงนี้พี่แอม
พี่แอม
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 พี่แอมพี่แอม
อืม
พี่แอมเป็นคนแต่ง
ก็คือทิ้งลายเส้นไว้สุดๆใช่
เออ
หวานมาก
ก็ติดหู
หวานมาก
เนื้อเพลงก็คือเหงาแล้ว
ใช่
ใช
ก็
่
ชอบความที่แบบทุกอย่างมันทำให้4EVE ดูนิ่งขึ้นจากช่วงก่อนหน้านี้ความนิ่งมันดูแบบมีเสน่ห์น่าค้นหาเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ก็ถือว่าในเรื่องของคอนเซ็ปต์ค่อนข้างมีความหลากหลาย
เพราะว่าเขามีเซ็กซี
คือถ้าตาม 4EVE คือแบบไม่ได้น่าเบื่อเลยอะไรอย่างเงี้
่
มีหลายรสชาติ
ยใช่ มีเซ็กซี่มีขี้เล่นสนุกเออแล้ว
เซ็กสนุก
ตอนนี้
ก็มาเพลงช้า Fairy Tale อะไรอย่างเงี้ยครบ
ไปเลยเทล
อืม
ครบจบ
ตอนนี้สงสัยว่าสรุปแล้วพี่โชนคิดไหม
จริง
พี่มาริโอคิดไหมเพราะว่าทุกอย่างมันทำให้คิดจริง
เขินมาก
ต้อง
แต่อยากรู้ทฤษฎ
คิดว่าจะเราตรีงกัน
การ์ดพวกนั้นนะว่ามันหมายความว่าไงต้อง
ๆใช่
เออใช่
คงต้องมีคนคิดได้แหละแต่ว่าถ้าตอนนี้คิดไม่ออก
ใช่ ใช่
ตอนนี้คือ
เพราะว่าดนตรีไทย
ไม่
Fresh
หนักมากตอนนี้
ด้วย
Fresh Reaction
เราดูรอบแรกด้วยแหละพอเราดูรอบแรก
อืม
เรามัวแต่แบบอุ๊ยอันนั้นก็สวยอันนี้ก็เพลงก็ดีอะไรเงี้ย
โฟกัสความสวยใช่ อย่างน้อยๆคือพวก visual อะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างสวยมากทั้ง
ไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้น
MV แล้วก็ตัวน้องอะไรอย่างเงี้ยสวยหมด
หรือเราตีความกันไม่ได้
ช่องจะเป็นแบบช่องเราจะเป็น
ถูกต้อง
emotional ทั้งหมดจะไม่มีการคิดวิเคราะห์อะไรต้องขออภัยด้วย
ถูกต้องเพราะว่าไม่มีความรู้
หรือเราวิเคราะห์กันไม่ได้
แบบวู้
ใช่ใครที่มีข้อมูลก็
วู้ไปก่อน
แชร์ให้พวกเรารู้ได้นะเพราะพวกเราไม่รู้เราดูความสวยความดีความจึ้ง
ใช่
อันนี้คือ
ทั้งนั้น
first impression สุด
ใช่เพราะว่าหลบต้องบอกว่า
ชอบ
ๆเพราะว่าหลบ
หลบกันมานาน
หลบ
spoil กัน
มาก
จริง
สุดๆเจอน้องอัพ IG ก็
เดือนยัน
รีบเลื่อนรีบเลื่อน
ใช่
เลื่อนให้ไว
กว่าจะ อ่ะท่าเต้นเป็นไงบ้างในส่วนของเรียกว่าเป็นสไตล์ไหน
ก็ smooth smooth เลยอะแบบรู้สึกว่ามันท่ามันรับเข้ากับเพลงอารมณ์เพลงด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งแบบ
fast slow เยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้ feeling เยอะ
ใช่
eye contact ค่อนข้างเยอะเนาะ
เป็น emotional
เอาขนาดดีมากแบบว่าดีมาก
ๆแต่ฉันกำลังนึกถึงว่าถ้าตัวเองต้องเต้น เป็นแบบ
<laughs>
ทำอะไรไม่ได้
แต่เขาค่อนข้างแบบทำให้เรานึกถึงแบบ
คิดว่าใจเราตรงกัน
เกิร์ลกรุ๊ปยุคแบบ
อ่
เอ่อช่วงก่อนหน้า
ใช่
าใช่
เนาะ
มันแบบดึงความแบบ
ใช่
ทำไมไปนึกถึงนั่นเลยอ่ะฉันนึกถึงที่มีสี่คนนะ
มี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
อะไรนะยังโสดอ่ะ
อ๋
อ๋อ
อ๋
โอลีฟ
อ อ่
อ
อะไรอย่างเงี้ย
า ก็ถูกซึ่งก็ดูมีความโตขึ้นเนาะเป็นเพลงช้าที่เหงาที่ดูโตขึ้นด้วย
คอนเซปต์เพลงก็คือแบบว่าดูเป็นแค่แบบค้นหาความสัมพันธ์จากพี่โชนอะไร
เอ๊ะ
อ่าก็เหลือจะเป็นแบบการไปไหนหรือเปล่าแบบว่าอ่า
อย่างเงี้ยแต่ว่า อ่า
ไปไหน
ปริศนา
ที่มี question mark ก็แบบสงสัยว่า
ใช่ใช่
คิดหรือไม่คิด
เราคิดเออว่างั้น
สรุป
อ๋อ
หรือเปล่า
คิดหรือไม่คิด
บางทีการในมืออาจจะเป็นแบบว่าเหตุการณ์ต่างๆ
ไกลๆแบบ
อ่า
ของแต่ละคนหรือเปล่าเออ
ภาคต่อ
เออใช่
ว่าแบบว่า
จาก
ใช่ใช่
ใช่ ประมาณนั้นเออ
Situationship หรือเปล่า
เออเออเออใช่
ใช่คิดว่าใช่นะเป็นภาคต่อได้
คนคนนั้นเหรอคนคนนั้น
แต่เพลงก่อนมันร่าเริงไม่หรอมันสดใสร่าเริงมากเพลงนี้มาแบบว่า
เอออันนี้ก็คือ
ไม่คิดหรือไม่คิดอ่ะยังไงครับไอ้หนุ่ม
เริ่มคิดแล้วตอนแรกก็แบบว่าเอ้ยเราอยู่ในสถานะไหนแต่อันนี้ก็แบบว่าพูดสักทีว่าเราคิดไหมคิด
อ๋อ
เออ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงคิดไหมนะ
ไม่คือจะบอกอย่างหนึ่งว่าไปย้อนดูเพลง Situationship อะสร้อยคอของถ้าจำไม่ผิดทุกคนเลยอะจะเป็นผีเสื้อหมดเลย
เป็นผีเสื้อ อันนี้ก็ผีเสื้อนะ
อ๋อ
ใช่ก็เลยอยากรู้ว่าแบบ
เออมี butterfly effect
ในเพอ
เกี่ยวอะไรกันหรือเปล่า
หรือเปล่าเกี่ยว
ว่ามันคอน
มีความหมายอะไรหรือเปล่าใน
กันไหม
ผีเสื้อม
คอนเซปต์นี้
ี มีการตีความได้หลายแบบ มันน่าจะแปลว่าผู้หญิงได้ด้วยหรือเปล่าอะไร
ใช่ ใช่
ใครรู้ก็บอกได้เพราะว่าเราไม่รู้อีก
งานดี
ใช
แล้ว
่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆใน
ประมาณนี้
MV นี้คือ costume สวยมาก
ใช่ทำ
ใช่
ทุกชุด
ถึง
สีทุกชุดสวยมาก
เอาจริงเรียกว่า 4EVE ทำมาไม่เคยผิดหวังนะเรื่อง
ขับผิว
ใช่
ชุดอะคือสวยหมด
ใช่
ต้องขอบคุณสไตลิสต์จริง
แล้วก็
ผมแบบกินผมนะคือแบบ
ใช่
เออผมดีหน้า
ผมทุก
ๆอุ้ยอัน
ดี
คนดีม
นั้นดี
ผมดีห
าก
มาก
น้าดี
ท่าเต้นดีมากขอบคุณเบล
จริงยอด
เนี่ยอีกแล้ว
เบลอีกแล้วเหรอ
เอายังคงเป็นเขาเหรอ
ใช่เป็นเขา
เอาเหรอ
เลิศหลายแนว
จึง
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ
มาก
จึง
หลบ spoil จากเบลเช่นกัน
ใช่เพราะว่าคลิปแบบคลิปน้องเบลก็คือแบบขึ้น feed
ใช่
แล้วแบบก็รีบเลื่อนผ่านเลยแต่คือกดรีบกดไลค์นะกดไลค์ไว้ก่อน
แล้วก็เลื่อนผ่าน
แล้วก็รีบเลื่อนผ่านไป
อ่ะเด็กวันนี้แหละจะกลับไปดู
ไม่กล้าดู
วันนี้ก็แกะ
ที่หัวใจไว้
วันนี้จะได้
เลย
ทั้งหมด
ดู
ใช่
เดี๋ยวจะกลับไปดูแบบทั้งหมดอีกรอบหนึ่งจริงจังอีกรอบหนึ่ง
จริงจังแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่า
นี่ก่อน ยังไม่โตยังแต่
ว่า ยังไง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
ไม่ฉันกำลังคิดว่า อยากร้องหรือว่าอยากเต้นไหมเพลงนี้อะไรเงี้ย
ยาก
ชอบนะ
ทำไมอารมณ์รู้สึกมันเหมือนแบบตอนพวกแกทำหยดน้ำตาเลยอะไรเงี้ย
เออ
มีเต้นนิดนึงแล้วก็มีร้อง
เพราะว่ามันมันรู้สึกว่าเหมือนตอนอย่างตอนหยดน้ำตาเราอยากทำเพราะรู้สึกว่ามันว้าวมัน
อ่
ใช่เพลง
มีความหมายอะไรเงี้ย
า
เพราะ
แล้วมันเป็นเพลงช้า4EVE ที่แบบว่ามันไม่ใช่เหมือนตอน
ทำเพลงร้องแบบร้องจริงๆร้องแบบ
เออร้องจริงๆแบบ ร้องแบบร้องให้รู้ว่าร้องอ่ะเออ
โชว์ร้องโชว์เสียง
อืม
อันนี้กว่าฉันว่าเราตัดสินใจเองไม่ได้ว่าเราอาจจะร้องหรือว่าจะ
ให้หมดเลยเหรอ
เราคิดว่า
ให้หมดเลยเหรอ
ถ้าฉันว่าถ้า ขอเป็นคลิปนี้เนาะถ้าคลิปนี้มีวิวถึงเท่าไหร่ดี
อุ้ย
เรามักน้อยหมื่นเดียว
100เอ้า <laughs> น้อยกว่า
เรามักน้อย30วิวเราจะเต้นเอ้ย
เอ้า
ร้อง
ลงเดือนได้ละ
30
30เองเหรอ
มันไม่ถึง
ได้
งั้นพรุ่งนี้แบ่งท่อนเลย
ทำไงอะ เอ้ย
เอาง่ายๆอ่ะ10,000 วิว
ว้า
เออภายใน
ได้แล้วเหรอ
Situation หมื่นวิวได้ไหม
ที่นั้นอันนั้นมันเลยแล้วปะ
ใช่ถูกต้อง
เอางี้ดีกว่าถ้าอยากให้ร้องอยากให้ทำ cover ร้องก็พิมพ์ว่าอยาก
คอมเมนต์มา
เออคอมเมนต์มาดีกว่า
ให้วงเล็บไว้ข้างหลังด้วยก็ได้ว่าแบบอยากให้ทำนะอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือ
สำหรับคนที่เพิ่งมาดูแล้วยังไม่รู้ว่าเราร้องได้ไหมสามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้เรามีร้องประมาณ3เพลง
ลองได้บ้างเต้นได้
ก็คือ หยดน้ำตาที่รักแล้วก็ตก
บ้าง
แล้วก็ตกปาก
ปากใช่ 3เพลง
เออเราก็อาจจะพอลองได้บ้าง
เดี๋ยวทาง
แต่เต้นไม่ได้เลยเอา
คนตัดต่อจะใส่วิดีโอไว้แบบลิงก์ไว้ให้สามารถไป
จึง
นี่ครับ
ดูได้
ก็คือเต็มหน้าเลยนะตอนนี้
ใช่
ใครตัดต่อหนึ่งสองสาม
เอาเป็นว่าไม่บังคับแล้วกันแต่ว่าถ้าอยากให้ร้องก็
อ่ะ
พี่มาว่าอยากให้ร้องอยากให้ร้องร้องอีก
เออจะรออ่านแล้วกันนะว่าอยากฟังเราร้องไหม
แต่ว่าเราอยากร้อง
เราก็อยากร้องอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคนไม่อยากฟังเราจะทำทำไม
ใช่ไหมล่ะทำเพื่อคนด
เออ
เออเราก็เออถ้ามีคนอยากฟังมันก็มีกำลังใจจะทำใช่ปะ
ู ถูก
อ่า
อย่างเหมือนที่ทุกคนมาเมนว่าเออเต้นสิรอดูนะเราดูเต้นอย่างเงี้ย
ต้อง
เออดีใจดีใจมาก
แต่ว่าเนี้ย มันเน้นร้องไงเอออยากจะฟังไหมก็เนี่ยเออ
อยากลอง
ก็ต้องรอดู
พิมพ์ไว้หมดพวกเราอ่านกันทุกคอมเมนต์จริงๆ
เออถ้า ใช
จริ่งอ่านดูคอมเมนต์จริง
เราชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นอันที่ดีหรือไม่ดี
ๆ
เราอ่านทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
เราอ่านทั้งหมดครับ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลี
ใช่
เราสามารถอ่านได้ทั้งหมด
เขมรด้วย
มีคอมเมนต์ด้วยล่าสุด
เออ ก็มีแฟน
ลาวเขมร
แต่ใดๆพิมพ์แบบสุภาพกันดีกว่า
แบบเขมรด้วยนะ
อ่
เนาะเราอยู่ในสังคมที่
ใช่
าโอเค
มีความมีอารยะนิดนึงก็
แต่ว่าพิมพ์ไม่สุภาพมาเราก็อ่านเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเค
แบบนี้เหรอ
ใช่
สำหรับวันนี้
ยังไงวันนี้ก็ขอฝากผลงานของน้องๆ 4EVE นะครับ ยังไงก็ไปฟังเต็มๆได้ในช่องของน้องๆ 4EVE แล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของพวกเรานะครับ 101kg ด้วย
เย
ขอบคุณนะคร้ับ
สวัสดีครับ
ดีมากคิดคิด
รอดูนะ
คิดคิดซี
แล้ว
ครับ
คาปูชิโน่
แคน
คิดคิดแล้วแค้น
ไม่ใช่ไหม